เมื่อเช้าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ในงานวิ่ง
ค่ะ
Run for Destination สองพันยี่สิบห้า กำหนดวิ่งเนี่ย ยี่สิบห้า พฤษภาคมคือเช้านี้ ที่สวนหลวงรเก้า เริ่มระยะวิ่ง สิบ กิโลตอน หกโมงเช้า ห้า กิโลตอน หกโมงสิบนาที แต่พอใกล้เวลาแข่งนักวิ่งพร้อม
เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แต่ผู้จัดไม่พร้อม
ค่ะ
เพราะในงานมีแค่ซุ้มประตูออกสตาร์ท เต็นท์กิจกรรมต่างๆรถห้องน้ำก็พร้อมหมด แต่ไม่มีผู้จัดเลย
แม้แต่คนเดียว
ไม่มีผู้จัดการแข่งขันมาดำเนินการแม้แต่คนเดียว สร้างความงุนงงกับนักวิ่งที่เสียค่าสมัคร หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาท ต้องตื่นแต่เช้ามาวิ่ง หลายคนก็ตำหนิการจัดการแข่งขัน บางคนตั้งข้อสังเกตว่าตรงซุ้ม ป้ายตรงซุ้มอ่ะหมวยดูเถอะเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ เขาเขียนว่า Run for Destination สองพันยี่สิบห้า แล้วเขียนว่าวันอาทิตย์ Sunday ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบแปด
สวนหลวงรเก้า
ซึ่งปีนี้
เอ่อวันอาทิตย์ของปีนี้เดือนพฤษภามันตรงกับวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ สองพันยี่สิบแปด มันอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ
อ้าว นี่ ท่านผู้ชม หาเหตุผลไม่ได้จริงๆอาจต้องขออนุญาตเพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์เขาคงได้ข้อมูลจากนักวิ่งว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนจะถึงวันงาน
ทางผู้จัด
ทาง ก็ยังตั้งบูธรับสมัคร
มีทั้งเสื้อแล้วก็มีอีกหลายอย่างวางขายนะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็มีของรางวัลมากมายล่อตาล่อใจ
ไม่ว่าจะเป็นดูแคตตาล็อกเถอะ
กระเป๋าเป้ เสื้อนาฬิกาสมาร์ทวอช หมวกรองเท้าวิ่ง
เช้านี้นักวิ่งพร้อม สมพร้อม
ค่ะ
แต่กลับมาไม่มีอะไรเลยมีแค่พิธีกรที่นั่งเฉยๆ ถามอะไรก็ไม่รู้ บอกจัดงานวิ่งแล้วก็ไปวิ่งสิ เหล่าบรรดานักวิ่งรู้ตัวโดนเข้าแล้ว อาจแจ้งไปสน.ประเวศนี่ฮะท่านผู้ชมอันนี้เจ๊ม้อยวีพัฒน์บอก ระหว่างนั้นดูจะมีเหตุชุลมุนเพราะมีหญิงใส่เสื้อดำยืนท่ามกลางนักวิ่ง กลุ่มนักวิ่งบอกตอนนี้คุณจะต้องชี้แจงแถลงก่อนว่าเคลียร์ปัญหายังไง ตอนนี้ผู้จัดงานอยู่ไหน ผู้หญิงเสื้อดำตอบผู้จัดงานอยู่สอนอมีเรื่องนิดหน่อยไม่รู้สอนอไหน นักวิ่งก็สวนสอนออะไรไปทำไมไปเรื่องเทๆเข้ามาใช่ไหม นี่ดูบรรยากาศตรงนี้สักหน่อย
มีเรื่องนิดนึงเรื่องอะไรเพราะนี่คือผู้เสียหายคุณนะไม่ใช่ผู้เสียหายคุณเป็นผู้ที่ต้องมาแถลงว่าเคลียร์ของคุณ คือตอนนี้คุณเคลียร์ให้ชัดก่อน คุณเคลียร์ของคุณก่อน อยู่ที่ไหน สอนออะไรแล้วไปทำไม ถ้ามีเรื่องนิดนึงเรื่องของเรื่องของงานวิ่งก่อนที่ไปเทเขามาหรือเปล่า ไม่ต้องรอไปตรงนั้น คือมาตรงเนี้ยแล้วรอเดี๋ยวตำรวจตรงนี้ก็มา ไม่ต้องไปปรึกษาก่อนว่าไป
เคลียร์ตรงนี้ค่ะ เออใช่ ไปโรงพักเตื้อ
อ้าว เดี๋ยวขณะที่พอเปิดลำโพงด้วยค่ะเพราะว่าอยากได้ยินในหู
นี่ อามี มีคลิปหนึ่ง
ค่ะ
อาจังหวะสอนอประเวศตำรวจมาเอาตัวผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ขึ้นรถตำรวจแต่เรานักวิ่งไม่ยอมล้อมรถตำรวจ พยายามจะถามเรื่องเงินที่จ่ายไปแล้ว มีบางคนได้เงินคืนมาเจ็ดร้อยอะไรยังไงนี่ไม่เข้าใจ เงินในบัญชีมีแค่พันสาม กลุ่มนักวิ่งบอกกันต้องเฉลี่ยกันคนละบาท
ค่ะ
เนี่ยตำรวจเห็นท่าไม่ดีนำตัวหญิงสาวไปสอนอประเวศและจากนั้นนักวิ่ง ก็วิ่งไปสอนอประเวศเลย
ค่ะ
ใครได้ออกไปก่อนนะใครได้ออกมาอย่าเฉลี่ยมา เหลือคนละสิบบาทนะคะตอนนี้มีเงินพันสามเหลือคนละสิบบาทแล้วนะตอนนี้นะสิบบาทไม่ได้ค่ะบาทหนึ่งค่ะบาทเดียว เหลือพันสาม นั่งสบายจังค่ะออกมาหน่อยไหม ขอที่เดียว ขอที่เดียวจริง ขอที่เดียว ไม่งั้นมันไม่จบไปไปสอนอไปยังไงอ่ะไปแล้วไป ไปแล้วไปสอนอแล้วทำอะไรต่อไปสอนอแจ้งความมารอจะแจ้งความอยู่ เออเนี่ยพี่รอพี่อยู่ตั้งนาน
ผู้ชมเป็นบรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชม ได้ระบุว่า ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบแปด เนี่ยตรงกับวันอาทิตย์
อ๋อ
อาท่านผู้ชมเขียนเข้ามาบอกผมยังดูไม่ทันปฏิทิน
ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ หรือผู้จัดเขาคิดว่าเขาจัด สองพันยี่สิบแปด อีกสามปี
นัก นักวิ่งมาก่อนเวลา
แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะมาตั้งซุ้มล่วงหน้าสามปีใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ฮะ ขณะเดียวกันเพจผู้จัดงานเมื่อวานนี้ ห้าทุ่มสิบสี่นาที ก็ยังโพสต์อยู่ว่าพบกันพรุ่งนี้
ในงาน Run for Destination สองพันยี่สิบห้า
นี่ไง จะมาบอกเข้าใจผิดไม่ได้นะอีกสามปีนักวิ่งมากันก่อนไม่ใช่หรอกบอกว่ายังไง
เออ เปิดรับสมัคร
พบกันพรุ่งนี้
เปิดรับสมัครหน้างาน สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกระยะทางขึ้นอยู่กับจำนวนบิบที่เหลือในประเภทนั้นๆ
อืม
สิบ กิโลเมตรปล่อยตัว หก โมง ห้า กิโลเมตรปล่อยตัว หกโมงสิบ นาที
นี่ฮะท่านผู้ชม อาจจะบอกผิดพลาดคลาดเคลื่อนนี่ไม่ได้เลย นักข่าวก็ต้องสำรวจสักหน่อย บริษัทจัดงานตามป้ายที่ขึ้นในงานและสื่อของงานพบว่าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ต้นสน เก้าเก้า สปอร์ตคอมเพล็กซ์ ประกอบธุรกิจจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภท นี่วันจดทะเบียน สิบแปด มีนาคมฮะ เพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อสองเดือนเองเนี่ย
ค่ะ
สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด ทนจดทะเบียนหนึ่งล้านอ่ะเดี๋ยวตามดู อ่ะตกลงตำรวจเขาตามหาเจอหรือยัง มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะประเทศนี้นะ
ใช่
นักวิ่งพร้อมสมก็พร้อม แต่ผู้จัดไม่อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ เออโซเชียลก็แห่แชร์คลิปลองไปดู มีท่านหนึ่งบอกในทางประชดประชันเนี่ย Run for Destination ที่ถูกผู้จัดเทปล่อยตัวกันเองก็ได้หรือยังไง
และนี่คืองานในขณะที่เพื่อนๆนักวิ่งก็มากันแล้วนะครับก็กำหนดการเขา หกโมงเนาะปล่อยตัว และนี่คืองาน Run for Destination ที่ผู้จัดเทนะครับผม ก็เดี๋ยวคงต้องปล่อยตัวกันเองนะฮะเพื่อนๆใครอยากวิ่งก็วิ่งครับวิ่งกิโลวิ่งเลยนะครับที่สำคัญคือไม่มี ไม่มีบูธข้าวด้วย เฮ้ยกูงงมากเลย งานยังไงวะ บูธข้าวไม่มีเลยเพื่อนๆผู้จัดก็ไม่มาไฟเฟอร์ไม่มีเลยคือจริงๆเรามาผิดนะครับเพราะงานเขามีวันเอ่อยี่หกสองศูนย์สองแปดนี่มันปีสองศูนย์สองห้าอ๋อเรามาก่อนเขามาก่อนสามปีเพื่อนๆในขณะที่เพื่อน
นี่
เออ
อีกท่านหนึ่ง ถูกเทงานวิ่งที่สวนหลวงบอกผู้เสียหายเป็นพันนะ
โดนเทงานวิ่งนะครับ
ตำรวจเป็นคนกลาง ตกลงตำรวจเคลียร์ว่ายังไงบอกมาด้วยสิ
ที่สวนหลวงรเก้าครับ โดนเทงานวิ่งนะครับ ที่สวนหลวงรเก้าครับ โดนเทงานวิ่งกันทั้งหมดเลย ประมาณพันกว่าคนได้ครับ กำลังเคลียร์กันอยู่ตอนนี้ตำรวจมาแล้วครับ รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป นี่ครับสภาพงาน